Devil
เฮ้ยหรือว่ากูเป็น Angel มาตลอดวะ คือสังเกตไหมพอคนมายืมเงินเราอะอุ้ยเขาทำอย่างกับเราเป็นเทพเจ้าอะขอหน่อยเธอใจดีฉันรักเธอ
เออ
แต่พอเราจะทวงคืนอะ
เราไม่กล้าทวง
เออกลายเป็นเขาแบบเราเขาคือเขาเป็นเทพเจ้าเรากลายเป็นขอเงินคืนอย่างเงี้ยทำไมโลกมันสลับวะ
หรอ ไม่เลยนี่ทวงเลย ส่งเลขบัญชีให้ก่อนเลย
เอาจริงๆว่าพอฉันอยากพูดว่าเป็น devil แต่พอคิดกลับไปอะฉันเป็นคนแบบว่า
อุ้ยเป็น Angel
ฉันเป็น Angel อันนี้จริงไหม พอคนมาทวงฉันนะเอ้ยพอคนมายืมฉันแล้วพอฉันไปทวงฉันบอกว่า คืนได้ไหมถ้าคืนไม่ได้อะเอาไปเลย
ฮะ
ใช่เคยเป็นแบบว่าคืนไม่ได้ใช่ไหมเอาไปเลยห้ามทวงเอ้ยห้ามยืมอีกนะไม่มีวันยืมอีกแล้วนะ
Devil <laughs> มันคือความถูกต้องค่ะเราเรียนมาเราไม่ได้ซื้อมาค่ะเราสอบมาด้วย
ปกติไม่ขับ <laughs> ปกติว่าเอ๊ะหรือก็หลับอยู่นะมีใครปาดหน้าฉันแล้วบ้างกี่คันแทบจำไม่ได้เลยเป็น Angel ก็แล้วกัน อู้
Angel อะไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ต้องปกก็ส่งคืน ขอเงินคืน
Devil เหมือนกันเหมือนกับ Devil แบบไม่โอเค ไม่ชอบมากๆเลยมีความ expectation คือมีหลายครั้งที่คิดว่าเอ๊ะหรือถ่ายลง story ดีไหมแต่แบบว่าเสียดาย story ตัวเองเดี๋ยวมันได้ branding อีกเขียนกลับไปอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นค่อนข้างที่อยากให้มันตรง
อย่างที่เห็นน่ะอย่างที่ดราม่าแหละ
มันคือ Devil ค่ะคำตอบนี้
<laughs> แฟนเก่ามากับแฟนใหม่ เราก็มากับแฟนใหม่
เหมือนกัน
แค่จบกัน
ไม่ค่อยไม่เพราะตอนนี้ไม่เห็นแฟนเก่ามากับแฟนใหม่เลย
<laughs> เฉยๆ มีแต่เรา
มีแต่เราอะผัวใหม่5 คนละแฟนยังไม่หาเมียใหม่ได้เลย ก็ตอนนี้ไม่รู้จะเป็นอะไรแล้วเนี่ย